เคยไปสถานที่ที่เราเข้าไปแล้วเหมือนถูกหยุดเวลาไว้ไหมครับ แล้ววันนี้ครับ 8escape จะหนีงานมาฮิวใจที่บ้านตรอกถั่วงอก ตึกเก่าอายุกว่า100 ปีใจกลางกรุงเทพที่ถูกปลูกให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ตามมากันเลยครับ ที่บ้านตรอกถั่วงอกเนี่ยไม่ใช่แค่คาเฟ่อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่แห่งศิลปะและก็ดีไซน์ด้วย ที่ผสมผสานความเก่าและความใหม่ได้อย่างลงตัว มีกาแฟดีๆให้จิบ มีเสพงานศิลป์สวยๆ แล้วก็ปล่อยใจไปกับเสน่ห์ของตึกเก่า เป็นการฮิวใจที่ดีที่สุดเลยครับ ที่นี่ไม่ได้มีแค่คาเฟ่จริงๆครับ มีทั้งร้านอาหารเม็กซิโก มีทั้งร้านอาหารญี่ปุ่น แต่ก็จะเปิดช่วงเย็นนะ ช่วงเวลาที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วงบ่ายๆ แล้วแบบคนนี่เยอะมาก แล้วบอกเลยครับว่าสถาปัตยกรรมของที่นี่มันน่าหลงใหลน่าดึงดูดมากๆ ถ่ายรูปนี่ออกมาสวย ผมเนี่ยเตือนนิดนึงนะครับ ใครที่ไม่ได้ชอบที่แคบ สถานที่นี้อาจจะดูไม่เหมาะกับคุณเท่าไหร่ โซนของตึกเนี่ยครับจะถูกแบบจัดแบ่งมาเป็นทางเดินแบบเล็ก ๆ แต่ก็มีสไตล์ที่แบบน่าดึงดูด ซึ่งที่นี่นะครับเป็นตึกเก่าเนี่ยอายุมากกว่า100 ปีเลย แต่ถูก renovate นะครับให้กลายเป็น Creative Space สุดเก๋แต่ยังคงจิตวิญญาณของสถาปัตยกรรมจีนยุโรปเอาไว้นะครับ ไฮไลท์คือคอร์ตตรงกลางที่เปิดรับแสงธรรมชาติครับทำให้ทุกชั้นเนี่ยดูแบบมีชีวิตชีวานะครับเต็มไปด้วยแบบต้นไม้แล้วก็แสงแดด แล้วพอเราเหนื่อยๆนะครับแวะไปที่ชั้นบนสุดครับที่ชั้น 4 จะมี The Living Room Cafe คาเฟ่บรรยากาศอบอุ่นเหมือนนั่งเล่น แต่แนะนำให้มาเช้าๆครับช่วงบ่ายนี่คนโคตรเยอะวันนั้นเนี่ยผมได้กินน้ำมะพร้าวเนาะนะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยผมกินกาแฟไปแล้ว ก็เรียกว่าพอเหนื่อยๆมานะครับจิบน้ำมะพร้าวของที่นี่บอกเลยว่าโคตรสดชื่นเลย ถ้าใครอยากหาสถานที่สงบๆแนะนำนะครับช่วงเช้าว่าที่เนี่ยมีเสน่ห์มากๆ อย่างไรเนี่ยลองมาเที่ยวกันดูนะครับติดตามผมมาได้ใครที่เจอคลิปนี้ครับแล้วชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจ กดแชร์หรือกด save ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ